สวัสดีครับ พอดีตัดกิ่งไผ่ลายพระนายมานะครับ เลยทำการถ่ายคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชม เป็นต้นนะครับ แต่ว่าเป็นต้นขนาดเล็ก ต้นนี้ยังไม่ตายนะครับ พอดีมันมีหน่อใหม่ออกมาขึ้นค่อนข้างเยอะเลยทำการตัดลำนี้ออกนะครับ ก็ถือว่าเริ่มออกลายพอสมควรเลยนะครับ มันเป็นลายในเนื้อไม้เลยนะครับ คือมันจะเป็นสีดำเนี่ยลงไปในเนื้อไม้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ลึกมากนะครับ ก็ค่อนข้างสวยใช้ได้ ตัวนี้กำลังทำการตอนกิ่งนะครับ ตอนกิ่งขยายพันธุ์อยู่ ขนาดต้นนี้ยังไม่แห้งดีนะครับ ยังไม่ตายด้วย